สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ตีก็พาพี่ๆทุกท่านพาเลาะพาแอวอยู่แถว อันนี้น่าจะอยู่แถวสีคิ้วนะคะทุกคน เพราะว่าอยู่ถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่ง ตีเองก็กลับมาจากการไปเลาะไปเที่ยวพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปชมถนนเพื่อเรียกว่าการก่อสร้างก็แล้วกันเนาะของเส้นทางรถไฟความเร็วสูงอยู่ที่โคราชที่แรกนะคะ ตั้งใจว่าจะไปให้ถึงสระบุรีไปไม่ถึงนะคะ หลงทางค่ะ หลงทางไม่รู้อ่ะทุกคน คือขับรถไปเรื่อยๆบนเส้นทางแบบเรียกว่าข้างบนจะเป็นเส้นทางการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นทางที่เพื่อนทำไปอ่ะ เพื่อลำเลียงขนส่งวัตถุสิ่งของเพื่อจะไปทำการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนั่นแหละค่ะ ก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตามเส้นทางรถไฟความเร็วสูงนั่นแหละค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ก็ไม่รู้ยังไงนะคะ ขับไปเรื่อยๆนะคะ บนถนนเส้นที่เพิ่นเรียกว่าลูกรังนะคะ บุกไปตามเส้นทางนั่นแหละค่ะ ก็แต่ละจุดแต่ละพื้นที่เนาะ ก่อนจะไปก็ต้องถามเพื่อนนะคะ ถามคนแถวนั้นละค่ะ ที่เพื่อนทำการก่อสร้างนะ แล้วเพื่อนก็ให้ข้อมูลแล้วก็ให้คำแนะนำดีๆนะคะ ขับไปไม่รู้ยังไงนะคะ ทะลุปุ๊ดออกนู่นนะคะ ทะลุออกอ่าตัวเมืองนะคะ ตัวเมืองอำเภอปากซ่องเลยค่ะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่รู้ไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไงนะคะ จนค่ำนะคะ เจมว่าสี่โมงกว่าห้าโมงนะคะ ขับไปเรื่อยๆก็เห็นหลายสิ่งหลายอย่างบอกได้เลยว่าการหลงครั้งนี้นะคะ การหลงครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญตาบุญวาสนามากๆ ได้เห็นการก่อสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงที่อลังการงานสร้างจริงๆ ไปเห็นถึงสถานีการก่อสร้างสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงเลยนะคะ อยู่ที่อำเภอปากซ่องอะค่ะ ตีมีคลิปอยู่แต่ฝากพี่พี เอฟ ซี ทุกท่าน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ ตีกลับมาตีมาเจออะไรรู้ไหมคะนะคะ ที่ตัดเรียกว่าที่เก็บอันนี้คือข้าวโพดนะ ข้าวโพดแข็งที่เขาส่งส่งเข้าโรงงานผลิตหัวอาหารหรือเปล่าเนาะ หัวอาหารสัตว์นั่นแหละค่ะนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ขากลับมาตีก็มานี่ค่ะ ได้มาแวะเห็นแล้วก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูได้ชมกันอย่างที่เห็นเนาะ นั่นคืออ่ารถเขาเรียกว่ารถเก็บข้าวโพดละค่ะ รถเกี่ยวข้าวโพดอย่างเงี้ยค่ะเนาะยอมรับนะคะ คนไทยจะผิดผลิตทุกอย่างเองเลยหรือคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นรถที่ผลิตด้วยฝีมือของคนไทยหรือว่าสร้างด้วยของ สร้างด้วยฝีมือของคนไทยล่ะค่ะ ที่มาใช้เก็บข้าวโพดอยู่เนี่ยค่ะ ที่จริงอ่ะตีก็รอให้รถเข้ามาใกล้ๆก่อนนะคะ รอให้รถเข้ามาใกล้ๆว่าหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนจะถ่ายภาพนี้ตีได้ขออนุญาตเจ้าของเพิ่นแล้วนะคะ เพิ่นว่าสามารถถ่ายได้รีวิวได้นะคะ นู้นเห็นอยู่ไกลๆนะคะ รอดูรอชมกันก่อนว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ แต่เพื่อนบอกว่าคล้ายๆรถเกี่ยวเนาะ ตีก็เห็นหลังๆนะคะ ข้างหลังเห็นไกลๆนะคะ อันนี้ตีซูมภาพเข้ามาค่ะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนู่นนะคะ เดี๋ยวนี้บอกได้เลย อยู่ที่เมืองไทยเพิ่นทันสมัยจริงๆ ใช้เครื่องจักรกลหรือว่าใช้เครื่องจักรในการไม่ว่าจะเกี่ยวข้าวไม่ว่าจะตัดอ้อยไม่ว่าจะเก็บข้าวโพดเนาะ ถ้าพูดว่าถึงรถเกี่ยวข้าวโพดหรือรถเก็บข้าวโพดนี่ตียังไม่เคยเห็นนะ แต่ครั้งนี้ตีบอกได้เลย ตีจะรอดูรอชมว่าจะหน้าตาเป็นแบบไร เพิ่นว่าผลิตอยู่ในเมืองไทยนะคะ ผลิตอยู่ในเมืองไทย คนไทยเป็นผู้ออกไอเดียยอมรับคนไทยนี่ยังเก่งและฉลาดจริงๆนะคะ สร้างรถเกี่ยวข้าวขายทั่วโลก ตีเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน และอันนี้ก็เป็นรถเกี่ยวข้าวโพดหรือว่ารถเก็บข้าวโพดด้วยฝีมือของคนไทยนะคะ จะคล้ายๆเหมือนรถ อ่า เขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนรถ รถเกี่ยวอ้อย เอ้ย รถตัดอ้อยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเราก็รอดูรอชมกันยังอยู่ไกลนู่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ว่าใช้รถเกี่ยวนะคะ จะประหยัดทั้งแรงงาน จะประหยัดทั้งเวลา แล้วก็ประหยัดทั้งเงินด้วยนะคะ เพราะว่าการใช้แรงงานคนก็จะค่อนข้างแบบต้องใช้คนจำนวนเยอะนะคะ ใช้คนจำนวนเยอะ ทีนี้ก็ต้องใช้เวลา ทีนี้ใช้รถเกี่ยวหรือว่ารถเก็บข้าวโพดนะคะ จะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เกี่ยวได้เป็นไร่เลยนะคะ เพิ่นว่าเป็นไร่สองไร่นะคะ อันนี้คือจากที่ถามเพิ่นนอนแล้วแต่ อ่า ผู้เพิ่นจะมีเทคนิคแบบไหนนะคะ นั่นแหละค่ะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเห็นแล้วก็เป็นตาสะออนเนาะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวรอดูรอชมรถเกี่ยวข้าวโพดกันก่อน หรือว่าเพิ่นเรียกว่ารถอะไร รถเก็บข้าวโพด หรือว่ารถ รถเกี่ยวข้าวโพดเนาะ ถ้ารถตัดข้าวโพดหรือเปล่าอะ สรุปก็แล้วกันเนาะคะ เพิ่นว่าเท่าที่ตีได้ถามเพิ่นก็คือเป็นรถเก็บข้าวโพดก็แล้วกันเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็เป็นข้าวโพด ก็เป็นข้าวโพดแข็งนะคะ ก็จะปั่น เพิ่นเรียกว่าปั่นต้นปั่นใบออกมานะคะ แล้วก็จะได้เป็นเมล็ด คล้ายๆเหมือนรถเกี่ยวข้าวอะ คล้ายๆ คล้ายๆเหมือนเกี่ยวข้าวเนาะ ออกมาเป็นเมล็ด แต่ว่าจะเป็นหน้าตาอย่างไง อันนี้คือตีเดานะ คือตีเดา แต่เราก็รอดูรอชมกันไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าตีเองก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนะคะ เห็นปกติจะเห็นแต่คนเก็บข้าวโพดนะคะ วันนี้ก็มาเห็นรถเก็บข้าวโพด โอ้ย ใช้ อ่า รถใช้เครื่องจักรแทนแรงงานคนไปเยอะแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องฉีดยา ไม่ว่าจะเป็นการดำไร่ดำนา แม้กระทั่งการหยอดข้าวโพดปลูกอ้อยปลูกอะไร เดี๋ยวนี้ก็จะใช้รถในการปลูกทั้งนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าอยู่ที่เมืองไทยเพิ่นทันสมัยมากๆ เพิ่นใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการผลิตการเกษตรนี่ แทนแรงงานคนเลยก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้าวไม่ว่าจะเป็นการดำไร่ดำนาเนาะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านจากที่ตีได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นหน้าอ้อยนี่ก็ถ้าตัดอ้อยนี่ก็ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะใช้รถแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือมันง่ายอะทุกคนง่ายคือประหยัดเวลาประหยัดต้นทุนนะด้วยนะคะ แต่ว่ายังใช้แรงงานคนอยู่ไหมก็ยังใช้อยู่นะคะ บางกรณีนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะส่วนใหญ่เพิ่นก็จะใช้รถตัดนี่แหละค่ะ ก็ง่ายดีแล้วก็สะดวกดีนะคะอ่าเห็นแล้วค่ะทุกคนเห็นหน้าเห็นตาแล้วนะคะ นี่คือรถเกี่ยวข้าวโพดฝีมือคนไทยโอ้โหโอ้คล้ายๆเหมือนรถตัดอ้อยเลยนะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คล้ายๆนะคะ คือคล้ายๆนะคะ แต่ต่างกันตรงอ่าเพิ่นเรียกว่ายังไงอะแต่ว่ายังไงคล้ายๆเหมือนรถ อ่าเกี่ยวข้าวแล้วล่ะค่ะคล้ายๆเหมือนรถตัดอ้อยนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะแต่ว่าตีว่าเหมือนรถเกี่ยวข้าวมากกว่าแต่ว่าต่างตรงที่อะไรข้างล่างอะค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ข้างล่างน่ะ จะเป็นจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอย่างเป็นเป็นหว่างเป็นหว่างแต่รถเกี่ยวข้าวนี้จะไม่เป็นหว่างนะคะ จะเป็นแนวตัดโอ่งนะคะถ้าเป็นรถเกี่ยวข้าวนะคะเท่าที่ตีสังเกตดูอุ้ยนี่คือรถเก็บข้าวโพดฝีมือคนไทยนะคะโอ้โหลูกหลานเห็นเม็ดข้าวโพดไหลออกไหมคะเป็นสวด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 เลยนะคะ ทุกคนนะคะ โอ้โหแล้วอันนี้ก็จะน่าจะเป็นจุดเขาเรียกว่าบั้งปล่อยข้าวโพดนะคะเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย <laughs> นั่นแหละค่ะทุกคนเพิ่นเขียนว่าอะไรเนี่ย โอ้ยภาษาไทยตีก็อ่านไม่ค่อยออกนะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นใบเป็น ต้นนะคะ เป็นใบเป็นต้นปิ ส่งออกมาข้างบนก็จะเป็นมีแต่เมล็ดหรือว่ามีแต่เม็ดข้าวโพดทั้งนั้นเลยโอ้ทุกคนเป็นบุญตาบุญวาสนาจริงๆนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะที่ตีได้เห็นรถเกี่ยวข้าวโพดทีแรกก็คิดว่าเป็นรถเกี่ยวข้าวนะตีเห็นตีบอกแฟนตีจอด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 เบิ่งรถเกี่ยวข้าวก่อนนะคะ ที่แท้เพิ่นมาเกี่ยวข้าวโพดนะคะ ทุกคนโอ้ไม่เห็นหน้าตานะคะ ไม่นึกว่าจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนึกว่าเป็นรถเกี่ยวข้าวนะคะ ทุกคนตีเองก็เห็นเป็นครั้งแรก นี่คือฝีมือของคนไทย นี่คือไอเดียของคนไทยสุดยอดมากๆนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะ นี่แหละค่ะ คือ ความทันสมัยและเทคโนโลยีที่ดัดแปลงหรือว่านำใช้เข้ามาในใช้ชีวิตประจำวันนะคะ ก็ได้เห็นหน้าค่าตากันแล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนี่คือบรรยากาศนะคะอู้รถอันนี้น่าจะเอาใส่บรรทุกรถเกี่ยวข้าวโพดมานะคะข้าวแถวนี้บอกได้เลยมีแต่ข้าวงามๆเม็ดรวยสวยข้าวโพดเต็มเลยนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึง อ่า แถวเพิ่นเรียกว่าอันนี้ ด่านขุนทดก็แล้วกันเนาะแถวนี้เพิ่นเรียกว่าตัวเมืองตัวเมืองอำเภอด่านขุนทดนะคะ ก็ขากลับมาก็แสงแดดอ่อนๆนี่คือถนนหมายเลขสองศูนย์หนึ่งถนนบอกได้เลยว่าอยู่ด่านขุนทดเดี๋ยวนี้ เพิ่นพัฒนาแบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากอะจุดนี้รู้ไหมคะ กว้างเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่เลนเป็นแปดเลนนะคะ จุดนี้จะเป็นสี่แยกไฟแดงนะคะ เดี๋ยวเรารอไฟแดงกันก่อนนะคะ เราค่อยไปต่อนะคะ โอ้ย เป็นตาสะอ่อนนะคะ ถนนทั้งใหญ่ทั้งสะอาดทั้งกว้างแถวลาดใหม่อีกนะคะ พัฒนาไม่หยุดพัฒนา ไม่หยุดจริงๆนะคะ อยู่ที่เมืองไทยนะคะ ถนนตามชนบท เขตต่างจังหวัด อู้แต่ละพื้นที่นี่เรียกว่าพัฒนาแข่งกันเลยก็ว่าได้นะคะ ตีก็จะถ่ายทอดบรรยากาศการเดินทางให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันไปเรื่อยๆ นี่คือถนนอยู่
แถวนี้ตีมีเอฟซีบ้างหรือเปล่าเนาะใครอยู่ด่านขุนทดคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ
ด่านขุนทดหรือว่าตัวเมืองด่านขุนทด
ตอนนี้ตีอยู่ด่านขุนทด ถ้าพูดถึงด่านขุนทดเนาะก็เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง อ่าชัยภูมิ ถ้าเป็นชัยภูมินี่ก็อยู่ตำบลหนองบัวโคกนะคะ พูดถึงหนองบัวโคกนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านตีเข้าใจคิดว่าเป็นอำเภอหนองบัวโคกนะ ที่จริงเป็นอำเภอ เออ เป็นตำบลหนองบัวโคก อำเภอ ถ้าเป็นพูดถึงอำเภอก็คือเป็นอำเภอจตุรัสนะคะ ขึ้นกับจังหวัดชัยภูมิ แต่ด่านขุนทดขึ้นกับโคราชหรือว่านครราชสีมานะคะ อำเภอด่านขุนทดนี้ก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่าง อำเภอต่ออำเภอ จังหวัดต่อจังหวัดด้วยนะคะ ถ้าพูดถึงความเจริญไม่แพ้ที่ใดเลยนะคะ อำเภอด่านขุนทดบอกได้เลยถนนเส้นนี้ที่ตัดผ่านที่ตีวิ่งอยู่นี่เพิ่นพัฒนาไม่เคยหยุดจะพัฒนาเรื่อยๆ จุดไหนผุจุดไหนพังนะคะ ทุกคน ตีก็ไม่ได้มาสักประมาณเดือนกว่าสองเดือนแล้ว บอกได้เลยว่า อ่า เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก ถนนนี้วิ่งดีกว่าเก่ากว่าเดิมอีกนะคะ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นฟากโน้นฟากนี้บางจุดคือว่ายังชำรุดอยู่ไหมก็มีค่ะบางจุดนะคะ แต่เพื่อนก็เร่งการพัฒนาการปรับปรุงเร่งการก่อสร้างแล้วนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านบางจุดบางพื้นที่เพื่อนก็ก่อสร้าง บางจุดบางพื้นที่เพื่อนก็เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนับดาดเลยนะคะ ถนนนี้ยังดำเงาโดยเฉพาะช่วงด่านขุนทดกับอ่าเพื่อนเรียกว่ากับอำเภอหนองบัว เออ ตำบลหนองบัวโคกอยู่จังหวัดชัยภูมินะคะ บอกได้เลยว่าขากลับนี่แหละค่ะ ตีก็จะรีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันนะคะ ดูนะคะ ถนนวิ่งสะดวกสบายมากๆ สะอาดงามตาเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ย้ำถนนเส้นนี้เป็นถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง นะคะ ตั้งแต่อำเภอสีคิ้วผ่านอำเภอด่านขุนทด จนถึงอำเภอ เรียกว่าจนทะลุออก อุ้ยไปถึงเมืองเลยเลยก็ว่าได้นะคะ แต่ละจุดจะมีการพัฒนาไม่หยุด โอ้ย บรรยากาศยามเย็น ทุ่งข้าวสีเหลืองทองสวยงามเหลืองอร่ามเป็นตาสะออนบวกกับถนนหนทางที่สะดวกสบายจุดนี้นะคะ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆมาดๆนะคะ ก้างปลายังสวยงาม โอ้ย เป็นตาสะออนนะ ฝีไม้ลายมือ การสร้างถนน การขีดเส้นขีดลายของคนไทยนะคะ บอกได้เลยละเอียดมาก ดูถนนนะคะ สุดยอดมากๆการก่อสร้างนะคะ ทุกคนยอมรับนะคะ เพิ่นสร้างฝีมือเพิ่นดีมากๆเลยนะคะนะคะ ถนนดำเงาจุดนี้เพิ่งสร้างเสร็จเลยนะคะอุ้ยตีเห็นจุดเพิ่นเรียกว่าจุดอะไรนี่ค่ะ กลางป่านี่แหละค่ะทุกคนตีสะออนหลายในการ ขีดเส้นขีดลายในการสร้างของเพิ่นนะคะ แบบงดงามเหลือเกินนะคะทุกคนเนาะและที่การที่จะได้เส้นมาแบบนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ ฝีมือต้องระดับเลยนะคะ ฝีมือ ถึงจะเส้นดูนะคะ เส้นนี้ตรงริ้วไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเลยนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านโอ้ยบรรยากาศก็สวยงามมากๆ บางแถวนี้บางจุดเพื่อนก็แบบ อาตีเห็นบางจุดเพื่อนก็ไม่ได้ทำนานะคะ ปล่อยดินเปล่าว่างก็มีนะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่เพื่อนก็จะ เห็นแต่เห็นทำให้ทำนามากกว่า แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นการปลูกข้าวโพดเนาะข้าวโพดแล้วก็อะไรอีกมันสำปะหลังนะคะพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจากที่ตีได้เลาะได้ชมนี่แหละค่ะ การเดินทางของตีตีก็จะถ่ายทอดบรรยากาศให้พี่พี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมกันขนาดนี้ ตอนนี้ตีก็มาถึง อำเภอจัตุรัสแล้วนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี คนไหนอยู่จัตุรัสค่ะเข้าเขตตรงนี้จะเป็นชัยภูมิแล้วนะคะ อันนี้ก็คือตัวเมืองอำเภอจัตุรัสนะคะ ถ้าพูดถึงชัยภูมินี่เมืองรถแห่เลยนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านมีงานเทศกาลนี้บอกได้เลยว่าคึกคักมากๆ อีกไม่นานนี้ก็จะเป็นงานวันลอยกระทงนะคะ
ชัยภูมิเมืองผู้กล้าพญาแลนะคะถ้าพูดถึงเจ้าพ่อพญาแลท่านก็เป็นคนลาวเนาะตีก็ถือว่าตีโชคดีนะคะ ที่ได้มาอยู่ เป็นลูกหลานเจ้าพ่อพญาแลนะคะ ก็เป็นผู้มาพึ่งพาอาศัยบุญบารมีของเพื่อนถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวชัยภูมินะคะอุ้ยบอกได้เลยมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมาก ถ้าจะไปทุ่งกังหันลมต้องไปอำเภอเทพสถิตนะคะ ถ้าพูดถึงอำเภอเทพสถิตนะคะ ก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวอะไรบ้างเยอะมากนะคะอำเภอเทพสถิตไม่ว่าจะเป็นแหล่งธรรมชาติถนนหนทางเดี๋ยวนี้บอกได้เลยว่าอำเภอเทพสถิตก็ไม่แพ้ที่ใดเลยนะคะ ทุ่งกังหันลมนี้บอกได้เลยสวยงามกว้างใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็จะเป็นทุ่งดอกกระเจียวหรือว่าจะเป็น หลายๆพื้นที่เนาะที่มีแหล่งท่องเที่ยวนะคะ หรือว่าจะมาแถวเขตชัยภูมินี่ก็จะเป็นขึ้นไปข้างบนภูเขานะคะ ขึ้นไปบนภูเขาไปรับลมหนาวกางเต็นท์นอนต้อนรับปีใหม่หรือว่าโต้ลมหนาวกันก็ต้องเป็น หมอหินขาวนะคะ เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังปรับปรุงต้อนรับนักท่องเที่ยวอู้สวยงามมากๆ มีโอกาสวันไหนนะคะ ตีจะไปรีวิวให้ดูเลยค่ะทุกคนว่าเพิ่นปรับปรุงต้อนรับนักท่องเที่ยวสวยงามขนาดไหนกับปลูกสวนดอกไม้กำลังเริ่มทำแล้วนะคะ พี่พี เอฟ ซี ทุกท่านช่วง
โต้ลมหนาวนะคะ ปีใหม่แหล่งท่องเที่ยวชัยภูมิอย่าลืมนะคะ มอหินขาวหรือว่าผาหัวนาคนะคะ จุดชมวิวที่สวยมากๆเลยนะคะ บอกได้เลยแหล่งท่องเที่ยวที่ชัยภูมิก็ไม่แพ้ที่ใดใน เลยนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ใครมาแล้วจะติดใจ ถ้าพูดถึงอาหารคือหม่ำนะคะ หม่ำชัยภูมินี้บอกได้เลยชื่อดังมากๆ ราคาไม่แพงกินแล้วอร่อยติดใจติดไม้ติดมือกลับบ้านกันเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ บรรยากาศถนนเส้นนี้คือถนนหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง อยู่ที่อำเภอจตุรัสมุ่งหน้าสู่ อำเภอเมือง ของจังหวัดชัยภูมิ ถนนก็บอกได้เลยว่ารถใหญ่วิ่งเยอะนะคะ เห็นแสงแดดต้องใส่กับถนนสีทองนะคะ เพื่อเรียกว่าสีอะไรสีเหลืองทองก็เรียกกันเนาะสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนี่คือบรรยากาศตามเขตชนบทหรือว่าเขตต่างจังหวัดอยู่ที่เมืองไทยที่นี่คืออำเภอจตุรัส